อ่ามาถึงคำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของก้อนเนื้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบก้อนเนื้อที่ปากช่องคลอดค่ะ คุณหมออยากสอบถามว่าอันตรายไหม คือเมื่อเดือนที่แล้วนะคะดิฉันได้ไปพบสูตินรีแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นผนังช่องคลอดอักเสบนะคะ แต่ดิฉันไม่ค่อยมั่นใจในแพทย์เท่าไหร่ กลัวว่าจะเป็นหูดค่ะ แต่หมอบอกว่าไม่ใช่ เนื้อผิวเนี่ยเป็นเหมือนเนื้อสมอง ถ้าเป็นหูดมันจะเป็นเหมือนหงอนไก่ค่ะ
อืม
อยากทราบว่าก้อนที่ยื่นออกมาจนเห็นได้ชัดเนี่ยคือผนังช่องคลอดอักเสบจริงๆไหมคะ กังวลมากเลยค่ะ กลัวว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ถ้าเราบอกว่าช่องคลอดก็คือช่องคลอด ปากมดลูกก็คือปากมดลูกค่ะ ช่องคลอดก็คือตั้งแต่อวัยวะภายนอกใช่ไหมคะ ก็เรียกว่าแคม แล้วก็มีมีแบบทางลึกเข้าไปเราเรียกว่าช่องคลอด ปากมดลูกก็จะจุ่มอยู่ในช่องคลอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเอ่อกลัวมะเร็งปากมดลูกกับสิ่งที่เกิดขึ้นก้อนที่บริเวณ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการบวมบริเวณอวัยวะเพศภายนอก
ค่ะ
มันจะคนละส่วนกัน ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าหูดหงอนไก่เนี่ยมันจะเห็นชัดเลยเหมือนดอกกระหล่ำแล้วก็แปะอยู่ตรงบริเวณแคม อันนั้นเราก็จะเห็นชัด แต่ในกรณีที่พวกหูดหงอนไก่เนี่ยมันก็เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ส่วนใหญ่จะเป็น เอช พี วี สายพันธุ์ที่ หก กับ สิบเอ็ด ทีนี้ถ้าเราบอกว่าคุณหมอเนี่ยเขาดูแล้วเนี่ยว่ามันไม่เหมือนหูดหงอนไก่ มันมันดูไม่ยากเรื่องหูดหงอนไก่ถ้าไม่เหมือนก็คือไม่เหมือน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าช่องคลอดเนี่ยมีผู้หญิงบางท่านที่มันมีช่องคลอดที่มีการอักเสบ ไม่จำเป็นที่จะต้องสองข้างเท่ากัน อาจจะแบบบวมข้างใดข้างหนึ่ง แล้วลักษณะนิ่มๆเนี่ยที่เขาบอกเหมือนเนื้อสมอง
ค่ะเหมือนสมอง
มันมัน เนื้อสมองคือมันไม่ใช่เป็นแบบเป็นเนื้อสมองแบบไขมันก็คงจะเหมือนถึงลักษณะความนุ่ม หรือความความนุ่มของบริเวณของก้อน
คือเป็นก้อนเนื้อที่มีความนุ่มนะคะ
ที่มันมีความนุ่มคุณหมอคิดว่าคงจะเป็นการอักเสบธรรมดานะพวกนี้ก็รักษาได้
อืม
แต่ถ้าเราถามว่าเราจะกลัวเป็นมะเร็งไหมเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือคงต้องตรวจดูว่าเรามีไวรัส เอช พี วี สายพันธุ์เสี่ยงที่ก่อให้เกิดมะเร็งของช่องคลอด ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มากกว่าคุณหมอคิดว่าไม่น่าจะต้องกังวลอะไรค่ะ
โอ้และสาเหตุที่มันเกิดเนื้อขึ้นมาบริเวณปากช่องคลอดนี้เกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ถ้าพวกนี้เวลาที่มันมีการอักเสบอยู่อะค่ะ มันก็เป็นปฏิกิริยาของผิวใช่ไหมคะ ที่มันทำให้มีการบวมแดงร้อน
ค่ะ
มีการปูด มีการอักเสบ พวกนี้พอเวลามันหายอักเสบมันก็คือหายไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็นพวกหูดหงอนไก่ หรือเป็นหูดข้าวโพด หรือเป็นหูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องรักษาโดยการที่ใช้ยา หรือใช้เครื่องทำความเย็นจี้ หรือว่าจะใช้ไฟฟ้าจี้ อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นอักเสบธรรมดาไม่ต้องจี้เลยค่ะ ใช้ยารักษาการอักเสบเดี๋ยวมันก็จะยุบ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีวิธีรักษาได้นะคะ
ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้